คนที่ยากจนที่สุดคือคนที่มีแต่เงินค่ะ เล่มนี้ก็จะพูดถึงการไล่ล่าเนาะที่คนเรานะคะ วิ่งไล่ล่าหาแต่เงินนะ แล้วก็มีประโยคหนึ่งที่จึ้งใจสุดๆ ในเล่มนี้ก็คือตรงช่วงปกหลังนะ เขียนเอาไว้ว่าคนที่ยากจนที่สุดคือคนที่มีแต่เงิน แปลว่าอะไร คนที่มีแต่เงินแต่ไม่มีเวลา หรือไม่มีสิ่งที่ชอบ หรือไม่มีอะไรเลยในชีวิตนอกจากใช้เงินซื้อมันทุกๆอย่าง นั่นใช่ความมั่งคั่งจริงๆหรอ เออ อะไรประโยคแบบนี้คือทำให้เรารู้สึกว่าอยากอ่านเล่มนี้มาก เพราะว่าทุกวันนี้ทุกคนก็มาแข่งกันรวย แข่งกันใช้ชีวิตที่ดีใช่ไหม จนบางครั้งเราก็ลืมไปว่ามันใช่สิ่งที่เราต้องการจริงๆหรือเปล่า จริงๆเราอาจจะอยากมีเงินจำนวนหนึ่งเพื่อที่จะปลดเปลื้องพันธนาการหนี้สินต่างๆ แล้วก็ให้ครอบครัวแบบเดินต่อไปได้มีความสุขในแต่ละวัน ไม่ได้ต้องการเป็นแบบรวยแบบมหาเศรษฐีอะไรขนาดนั้น แต่ด้วยความที่แบบสังคมมัน drive ให้ทุกคนแบบต้องมีบ้าน สิบยี่สิบ ล้าน ต้องมีรถคันนั้นคันนี้ ต้องมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านถึงจะมีหน้ามีตาในสังคม มันก็อาจจะเกิดความกดดันได้เล่มนี้